เอ้ยโยสวัสดีทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กับเกมอะไรไม่รู้ ซึ่งผมเพิ่งโหลดมาครั้งแรก เพราะงั้นก็มาเล่นกัน เร็วเร็วเร็ว อ๋อได้มีสี่ชื่อ เอาชื่ออะไรดีนะ อืม อืมชื่อไหน อืม อืม ตั้งชื่อว่า underscore อืม ไม่ได้ครับ KJ KJ GC ได้ไหม เยี่ยม GC ได้ เอาไม่ได้ GCM ชื่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย อืม อืมเยี่ยมเลย คนแรกเลย เฮ้ย อาจจะดีก็ได้นะวันนี้ ใครจะไปรู้ว่ามันจะดีเมื่อไหร่ เออ อืม จะโหลดสักพักอะ แต่มีอะไรจะบอกท่านผู้ชมด้วยนั่นก็คือ Toilet Tower Defense อาจจะมาตอนไหนก็ได้นะ ใช่ ส่วนคลิปซีรีส์นั่นเหรอที่โพสต์ไปก็ รอกันซะ งั้นก็ผมจะขอสคริปต์ไปเลยแล้วกัน โอเคทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กับที่เดิมมา
First, follow the guidance line to reach the designated area.
แลก
Next, let's learn how to use weapons.
กระโดด เข้าใจ
Tango down. I'm coming. That will teach ya.
You're doing great! Finally, buy a sniper rifle to learn how to use it.
ถือว่าดีนะ โอ้ สวยอ่ะ อีกอันหนึ่ง
Be faster. Victory!
Victory เยี่ยม โอ้โห ดูตัวแต่ตัวละครดิ โคตรสวยโคตรงาม ขอเรียกไอ้นี่ว่าเดเมซิสแล้วกัน Level up เป็นเลเวลของ ได้รับกล่อง
You've got a chest! Let's open an ammunition system.
ไปเลย ดีๆ ดีๆ
You've got a weapon skin. Equip it on and be ready for battle. It's time to fight.
เริ่มเล่นเลย โอ้โห คล้าย ROV เลย โอ้โห ไอ้สองคนนี้หน้าไม่ต่างกันละมั้ง ดูชื่อผมดิ แปลกที่สุดละ โอ้โห นี่มันญาติพี่น้องกันหรือเปล่า เล่นครั้งแรก เนี่ยรู้จักเหี้ย เยอะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เออ เออ เออเข้าดีเลย เดี๋ยวจะสูญก่อนเลย
Enemy down. Down one. Down one.
กระสุนอะไรมาหมดก็ได้ โอ้ ตาย
Enemy down.
ปืนกูหายไปไหนเพื่อน เออโชคดีนะ
Target down. Got you. Walking back.
เออ
Headshot. Enemy. Target down.
เยี่ยม
Down one.
ต่อ
Down one. Got four.
เออ
Walking back.
ไม่ก็ใช้ทำไปแล้ว
Walking back. Enemy down.
โอ้ย น่ากลัว
Got
10 kills remaining.
Down one. Target down. Enemy down. Got you. Target down.
5 kills remaining. 1 kill remaining.
Ballistic mode.
โคตรสนุกอะ
Victory!
Got you.
เยี่ยม ฮ่า ค่อยดีหน่อย อยากได้เนี่ย level up แล้ว เลเวล4เยี่ยม เฮ้ยเปิดล็อกตัวด้วย คล้ายๆ ROV จริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่น
A new role is unlocked.
รู้สึกว่าจะไม่มีอีกเลย ตัวละคร ไหน จะให้ผมสวมบทบาทไปนี่เหรอ เดี๋ยว ผม เล่นเกมนี้ใช่ไหมครับ เอ้ยขอตัวไปเปิดพัดลมก่อนนะครับเด็กๆ เปิด เข้ามุ ต่อ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพัดลม ใช่เพราะงั้นผมไปเบาก่อน อ๋อขอโทษเรื่องที่ปิดเสียงด้วย เออนี่ไงแต่ละเอาเบอร์หนึ่งดีกว่า เสียงดัง เพราะงั้นคราวนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องไปจุด A ก่อน เดี๋ยว มันมี อ้าวยังไม่ทันได้ซื้อของเลยพี่ จะต้อง เข้าใจ
One more, come on.
Hatch one.
Tango down.
Bomb planted.
Come on over.
Round ends. Defense team wins.
ดีกว่า สบายกว่าเยอะเลย ก็ใช้ได้นะไม่ได้แย่
Target down.
โอ้โหผมพลาด สวย
Round ends. Attack team wins.
เทพ เอาปืนไหนดีวะ ต่อไป มาด้วย ได้ละ ไปจุด A ก่อน เดี๋ยวเขาไปจุด A ก่อนแต่ผมนี่แหละไปจุด A
Lucky guy.
ชัดเจน
Flashbang!
ระเบิด อือหือ
Really? This will be so much fun!
Round
โอ้โห
Was I too fast?
Defense team win.
เอาปืนไหนต่อ แพงเลยแล้วกัน ไปฐาน A ต่อ เตรียมระเบิดไฟไว้ให้พี่ๆเขาแล้วกัน เพราะว่าพวกพี่ๆเขาก็เล่นนานกว่าเรา ใช่ไหม
Firebomb on the way. Boom!
Lucky.
Come on over.
One more, come on.
Round ends. Defense team win. Switching sides.
เยี่ยมชนะด้วย เขาโอเค เดี๋ยว ซื้อของก่อน ปืนนี้ดีกว่า เยี่ยม เยี่ยม ดีกว่าเยอะ โอ้โห ลูกซอง โคตรแจ่ม ตาย
Changing mag! Changing mag! Changing mag!
เลือกปืนผิดชีวิต
Changing mag! Changing mag! One! Changing mag! Changing mag! Changing mag! Over! This will be so much fun!
Bomb planted.
I'm sorry, was I too fast?
Round ends. Attack team win.
ว้าว ประสบการณ์นี้ดีมาก เกือบตาย เยี่ยม ปืนนี้แหละ พระเจ้าของจริง ใช่กันเลยพี่ อันนี้พวกเขาน่าจะเป็นเหล่าพี่ๆหรือเปล่าวะ ผมขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
Got one. <laughs> Come on over.
เยี่ยม ต่อ
Perfect. One more, come on.
Round end.
ไอโคมึงอยู่ไหน
Attack team win.
ชนะ
Victory!
เตอรี่ เฮ้อพรุ่งนี้ไว้มี EP ใหม่ แต่ขอเล่นก่อนแล้วกัน Level up เกมนี้มันคล้ายเอาเลยนะแต่มันน้อยกว่านะ
Congratulations! You have
หมดแล้ว หมดนะ โอ้โห 10% อีกหนึ่งรอบ โอ้โห ทำไมสีผมดีกว่าแต่ดูอีกคนนึงดิ รู้สึกว่านี่จะเป็น เอา ภาพแต่ละคน คง โอ้โห ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยว อะไรนะ โอเค คุ้มกันลื้อด้วย รับบทนะคะของแก
Got ya.
Headshot. Keep 'em coming.
Round end. Attack Team win.
Activating the bomb.
อ้าว อีกแล้ว นายล้วนเลย
Target down.
Activating the bomb.
Bomb planted.
Boom! Come on over. This will be so much fun.
Round end. Attack team win.
อ้าว อีกแล้ว
Here. Here.
แบตดันมาใกล้หมดซะได้ เสียใจฮะ
Headshot.
อือหืออย่ามาโยงให้มาก คิดว่ามือใหม่แล้วไม่ห้าวเหรอ อยู่ไหนวะ
Got you.
เฮ้ย
Got one. <laughs> Come on over. This will be so much fun.
Round end. Attack team win.
ไอ้เหี้ยตายกันหมดเลย โอ้ถึงแล้วเอาไป ไม่ค่อยอยากถือเท่าไหร่เลยเรา นี่ เอาดีกว่า ดีกว่าเยอะ ถือดีกว่า เฮ้ยช่างเป็นวันที่แสนสุข นกร้องขำขาน ดอกไม้ผลิบาน อยู่ไหน ไอ้พวกนั้นอ่ะ โอ้โหกระสุน
Keep 'em coming.
มีกาก
Target down.
พวกขยะอยู่ไหน ขยะนะ
Got one. <laughs> Come on over.
Round end. Attack team win. Switching sides.
เฮ้ย ของฉันจะเป็นภารกิจสุดท้ายอ่ะ ยังไม่ถึงฮะ อีกโหมดนึงเหรอ สีนี้ดีกว่า เฮ้ย เปลี่ยนดีกว่า อันนี้ สวยอะ
Changing mag.
ช่วยด้วย
Got one. Changing mag.
หน่วยรับตีนครับ
Come on over. Changing mag. Be so much fun.
ทำไมรีบตายกันน่ะ ไหน
Really?
เฮ้ย ไม่เออ
Challenging.
Victory.
Victory!
ขอจบทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ แต่ขอดูก่อนนะครับว่าใครฆ่าได้เยอะสุด ใครฆ่าได้เยอะสุดวะ ดูแต่ละตัวสิ โคตรน่าเล่น เอ๊ะ ระบบมันเหมือน ROV เลย โอ้โห มา level up ไปถึงเวลไม่ไปแล้ว ใช้ก่อน MVP เยี่ยม ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ได้โปรดนอนกันให้สงบ